คนเป็นสะเก็ดเงินระวังน้อยหน่ากินได้จริงหรือเปล่านะคะ ฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้กันก่อนนะ น้อยหน่านะคะ คนที่เป็นสะเก็ดเงินสามารถทานได้ค่ะ เพราะว่ามีวิตามินซีสูงค่ะ และยังมีไฟเบอร์ที่ดีต่อลำไส้ด้วยนะคะ ผิวก็จะดีตามค่ะ แต่ว่าเราไม่ควรทานเยอะจนเกินไปค่ะ เพราะว่าในน้อยหน่านะคะ มีน้ำตาลที่ค่อนข้างที่จะสูงค่ะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งทานหวานนะคะสะเก็ดเงินก็มีโอกาสที่จะเห่อสูงมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ นี่แนะนำให้เราทานนะคะวันละ1ผลเล็กก็เพียงพอค่ะ แต่ให้เราทานพร้อมกับถั่วหรือว่าไขมันที่ดีนะคะ เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเราเป็นสะเก็ดเงินนะคะ อยากให้ผิวหนังดีขึ้นนะคะ แล้วไม่ให้สะเก็ดเงินเห่อให้เราเลือกทานให้ถูกนะคะ แค่นี้ผิวหนังของเราก็ดีขึ้นได้ค่ะ